โดยภาคเช้าสาธุชนได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสุดใจเทสุกะ และกัลยาณมิตรอริสราเมืองมาล่า เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่คณะสงฆ์ จากนั้นท่านผู้ปกครองและท่านเจ้าภาพได้เข้าร่วมพิธีแห่นาค เพื่อประกาศให้มนุษย์และเทวดาได้อนุโมทนาสาธุการ สำหรับเจ้าภาพผู้สนับสนุนงานบรรพชาสามเณรเป็นผู้อัญเชิญผ้าไตรคุณธรรมในปีนี้ได้แก่ กัลยาณมิตรสุดารัตน์โคสุดะ กัลยาณมิตรรวิวรรณเวสกุล และกัลยาณมิตรยุพินคำล่า ส่วนประธานรองคือ กัลยาณมิตรพลอยอาซากาวะ ต่อมาจึงเป็นพิธีขอขมาผู้ปกครอง ซึ่งได้สร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นบุตรหลานมีความตั้งใจที่จะบวชเพื่อตอบแทนพระคุณ สำหรับภาคบ่ายเป็นพิธีบรรพชาสามเณร พิธีขอสรณคม ขอศีล ขอนิสัย โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิเทศปริยติวงศ์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายกุมมะ เป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นคณะผู้ปกครองก็ได้น้อมถวายบาตรแด่สามเณร ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายผ้าไตร ซึ่งโครงการบรรพชาสามเณรได้จัดขึ้นในช่วงปิดเทอม ภาคฤดูร้อน ซึ่งปีนี้ถือเป็นปีที่ สิบสอง ใช้เวลาอบรม สิบสี่ วันค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการก็เพื่อให้เยาวชนได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา ได้ซึมซับหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้รู้จักการทำทาน การรักษาศีล และการเจริญสมาธิภาวนา ฝึกความดีสากล ยู จี ไฟว์ ผ่านกิจวัตรกิจกรรมในชีวิตประจำวัน พร้อมกับได้ศึกษาประวัติพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประวัติมหาปูชนียาจารย์ เรียนรู้เรื่องราวของกฎแห่งกรรม และพระคุณของบิดามารดาเป็นต้น ซึ่งเมื่อจบโครงการแล้ว ยุวชนเหล่านี้จะได้มีหลักธรรม เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ให้เป็นคนเก่งและคนดีของคุณพ่อคุณแม่ สังคม และประเทศชาติสืบต่อไปค่ะ